คงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมยอดปฐพี พันเอกนี่อาศัยความรวดเร็วมวยขวานะครับจะออกตีนซ้ายหน้านี่ก็แม่นใช้ได้นะครับ ถ้าเดินไม่ติดนี่ก็จะเหนื่อยนะครับยอดปฐพีเพราะว่าฝีมือมวยนี่นะครับหลักเหลี่ยมโอ้โหจะเกี่ยวนะครับ ขยับเข้าหา เปิดเกมเบียดเข้าไป มีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในพันเอกอาศัยจังหวะ ออกแข้งขวานะครับแล้วคาไว้เบียดเข้าไปเร็วขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ปล้ำในพอล็อกได้นี่ดูแข็งแรงกว่าแล้วครับยอดปฐพี พันเอกได้เปรียบฝีมือวงนอก แข้งขวา ยอดปฐพีนี่ท้ารบอย่างเดียวชนอย่างเดียว ชนเข้าไปโอ้มีต่อยท้องต่อยหน้านี่ครับมวยเล็กๆนะครับจะอาวุธมวย ถือว่าหลากหลายใช้ได้ จังหวะการปล้ำนะครับยังจับได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ พันเอกนี่ไม่ยอมอาศัยหลักเหลี่ยมแล้วก็ความรวดเร็วที่เหนือกว่ามีแข้งขวาสกัดแล้วก็ ออกซ้ายออกขวานะครับแต่ขวานี่แม่นเหลือเกินนะครับโอ้โหฉายเข้ามานี่แต่ละดอกเนื้อต้องมาดูกันที่วงในแล้วครับ วันนี้เบียดไปแล้วนี่จะต้านอยู่หรือเปล่า ยอดปฐพีนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับ พยายามจะบดจะเบียด พันเอกนี่ไม่มีตกใจนะครับ อาศัยหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวย นี่แหละครับแข้งขวา ขวายาวๆเริ่มทำงานได้ดีแล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้ตีหน้าก็แม่นนะครับ โอ้โห เอาละครับเริ่มจะบิด ขยับเข้าไป บอกให้เดินให้เร็วเบียดเข้าไปหาถ้าช้านี่จะเข้าทางเลยนะครับเพราะพันเอกนี้โอ้ ดูนะครับจังหวะการจับในดูไล่แขนเอาไว้ทำให้ยอดปฐพีนั้นตีไม่ถนัดแล้วครับ
มาดูว่าวงในของยอดปฐพีครับจะเล่นงานพันเอกได้มากน้อยแค่ไหนครับแข้งขวาของพันเอกครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับนี่ครับการป้องกันตัวของพันเอกครับ
ไม่ว่าจะมุดเข้าไปนี่เสียรูปเสียทรงไปเหมือนกัน ไล่จนกระดานหรือเปล่านะครับยอดปฐพี พันเอกนั้นสเต็ปเท้าเร็วด้วยนะครับดูลูกถีบทำลายจังหวะ ขยับขยับ ขวางเอาไว้วงในเอาเบียดเข้าไป ตี โอ้โห นี่นะครับพยายามจะหักนะครับแต่ว่ามาโดนบิดอีกทีตัวเองนี่เสียหลักหัวออกไปนอกเชือกครับ
เนี่ยพยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับทางด้านยอดปฐพีครับแข้งซ้ายของพันเอกเกี่ยวได้นะครับนี่ครับมีเชือกมาช่วยไว้ครับเป็นความโชคดีของพันเอกครับ ที่ยังไม่ล้มครับนี่ครับแต่ว่าโดนยัดเข่าซ้ายครับเด้งเข่าขวาเติมเข้าไป เริ่มเร่งขึ้นมาครับทางด้านยอดปฐพี
เรียกว่าไม่ยอมเหมือนกันนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆนี่นะครับลูกต่อยลำตัวเบียดจับได้ตีเอาตีได้ไม่ได้เอาเริ่มจะตีได้เหมือนกัน พันเอกต้องใช้เหลี่ยมนะครับคอยบิดแล้วก็ออกแข้งสกัดโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวานี่ทำออกได้ธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ยอมแล้วครับเบียดเข้าไปยอดปฐพี ลุยแล้วนะครับโอ้แต่พันเอกนี่นิ่งนะครับ โดยเฉพาะลูกถีบทำลายจังหวะแล้วก็คอยตั้งกำแพงหน้าไว้นี่แหละครับโอ้โหแล้วก็แทงซ้ายแทงซ้ายแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้เอาจะเป็นงานหนักของ ยอดปฐพีแล้วครับพยายามจะเบียดเอาหักล้มไม่ล้มโอ้โหแต่ก็สู้ยิบตาทีเดียวนะครับนี่แหละครับมวยรุ่นเล็กๆนี่ออกอาวุธแลกกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ เอาละครับพยายามจะเบียดจะบดเข้าไปหา ดูว่าจะเดินเบียดติดหรือเปล่าเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาทันทีดูนะครับจังหวะขยับแล้วก็มีถีบซ้าย เอายอดปฐพีไม่ยอมนะครับพยายามจะเร่งเกมทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวโอ้ถ้าเดินช้านี่โดนเลยนะครับแข้งขวาก็แม่นเหลือเกินต่อยท้องต่อยหน้าพยายามจะปล้ำในจะหักมาแต่ว่ายังหักไม่ได้นะครับหักไม่ลงครับ
นี่ครับพยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ยอดปฐพีครับต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่าจังหวะของพันเอกครับรวดเร็วกว่ากิ๊กนึงแล้วครับทำให้เกมนี้ออกมาไล่ในยกสุดท้ายนี่ ยากลำบากพอสมควรครับแต่ว่ายังพอมีเวลาครับหมัดมวยยังไม่สิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับ
ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับดูครับทำท่าจะช้าไปเหมือนกันยอดปฐพีโอ้โหดูลูกเก๋าแทงแล้วก็คาไว้เลยนะครับขวางเอาไว้ตั้งกำแพง ต้องเดินให้เร็วแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาสลับแล้วครับยอดปฐพี เพราะว่าพันเอกนั้นไม่ตกใจนี่นะครับซ้ายตีนหน้าก็แม่นนะครับแข้งขวาก็แรงเอา ดูจังหวะ โอ้โหเกี่ยวเข้าไป ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับตอนนี้พันเอก
นี่ครับคุมเกมคุมสถานการณ์แล้วครับ ก็ต้องชื่นชมแล้วครับทางด้านพันเอกครับ ตั้งรับจังหวะ2ได้เหนียวแน่นครับขณะที่ยอดปฐพีครับ หัวจิตหัวใจครับก็ต้องชื่นชมเช่นเดียวกันครับแม้ว่าเดินเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่ละความพยายามครับไม่ว่าแพ้ชนะคู่นี้นี่มีอนาคตทั้งสองคนแล้วครับ ยอดแอดน้ำหนักพิกัด33 กิโลกรัมแบบนี้ครับโอ้โหดูครับหมูบาทาลูกพักครับก่อนที่จะหมดยกสุดท้ายครับ ช่วง โอ้ยเอาคืนครับแม่จังหวะนี้หมดยกสุดท้ายครับ สู้กันสนุกสมศักดิ์ศรีแล้วครับ นี่ครับพระจันทร์ฉายครับขึ้นมารับนักมวยด้วยตัวเองครับ อยู่ในการดูแลของทีมงาน PK แล้วครับทางด้านพันเอก กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ หันไปชูมือให้พันเอกพักยก118ครับเป็นฝ่าย ใช้จังหวะฝีมือครับเอาชนะ